สวัสดีครับ กับผมนายพรหมชาติ กองสินหลาก บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น รหัส 661221004 ขอนำเสนอการฝึกประสบการณ์ วิชาชีพการบริหารการศึกษา หลักสูตร ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวันยโสธร ผู้บริหารพี่เลี้ยง ดร.ดวงตาอ่อนเวียง โดยมีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถทางด้านการบริหารการศึกษา ดังต่อไปนี้ ฝ่ายบริหารทรัพยากร ได้เรียนรู้งานด้านการบริหารงานทั่วไป งานบุคคล งานการเงิน งานการบัญชี งานพัสดุ งานอาคารสถานที่ งานทะเบียน และงานประชาสัมพันธ์ ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ได้เรียนรู้งานด้าน งานแผนงานและงบประมาณ งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ งานความร่วมมือ งานประกันคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา งานวิจัย พัฒนา นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ และงานด้านกิจการนักเรียนนักศึกษา นากิจการนักเรียนนักศึกษา ได้เรียนรู้งานด้าน งานครูที่ปรึกษา งานปกครอง งานแนะแนวอาชีพและการจัดหางาน งานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา และงานโครงการพิเศษและบริการชุมชน ฝ่ายวิชาการ ได้เรียนรู้งานด้าน งานแผนกวิชา งานสื่อการเรียนการสอน งานพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน งานวัดผลและประเมินผล งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี งานวิทยาบริการและห้องสมุด ผลที่ได้รับจากการฝึกปฏิบัติงานประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาครั้งนี้ ได้เพิ่มพูนประสบการณ์ นอกเหนือไปจากการเรียนการสอนในชั้นเรียน เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง การทำงานร่วมกับผู้อื่น ความรับผิดชอบ และมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่พึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ขอขอบคุณ ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ ผู้อำนวยการ ตลอดจนครูและบุคลากรทางการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวันยโสธรทุกๆท่าน ที่ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดียิ่ง จนทำให้การฝึกปฏิบัติงานประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ
ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวันยโสธร สถานศึกษาใกล้บ้าน มาตรฐานอาเซียน อบอุ่นน่าเรียน เปรียบศักยภาพด้านการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวันยโสธร ตั้งอยู่เลขที่ 191 หมู่ 8 ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีเนื้อที่ทั้งหมด 16 ไร่ ชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวันยโสธร ภายหลังได้รับการอนุญาตให้เปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อวิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวันยโสธร เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ก่อตั้งและบริหารงานภายใต้ผู้บริหารที่มีความสามารถ โดย ดร.เอกอนันต์ ณ เชียงใหม่ ดร.ดวงตาอ่อนเวียง นางสาวรัชนีชูรัตน์ สาขาที่เปิดสอนในระดับปวช หลักสูตร 3 ปี 1. สาขาการตลาด 2. สาขาคอมพิวเตอร์ และ 3. สาขาช่างยนต์ สาขาที่เปิดสอนในระดับปวส หลักสูตร 2 ปี 1. สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล 2. สาขาเทคนิคเครื่องกล และ 3. สาขาการตลาด
มีชัยทุกที
รูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบทวิภาคีที่ช่วยสร้างเสริมรายได้ระหว่างเรียน ให้กับนักเรียนนักศึกษาในการเรียนการสอน แบบถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากทฤษฎีบทเรียนในตำราเรียนแล้ว เรายังเน้นปฏิบัติเป็นสำคัญ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย มีรายได้ระหว่างเรียนที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้เรียน และยังเป็นการฝึกประสบการณ์ฝึกทักษะวิชาชีพ เพื่อเป็นแรงงานหลักให้กับตลาดแรงงาน เรียนจบแล้วมีงานทำ มั่นใจด้วยศักยภาพของสถานศึกษา และคุณภาพของครูผู้สอน ที่จะผลิตแรงงานออกสู่ตลาดแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งตัวผู้เรียนเองยังสามารถนำความรู้ที่ได้ ไปประกอบวิชาชีพได้อย่างตั้งใจ
เอกวันมีชื่อให้บรรลือสมนามสง่างามสถานการศึกษา ส่งเสริมมวลศิษย์อบรมเรื่องฤทธิ์มาศาสตร์และศิลป์วิทยาปรีชาชาญ รักชาติไทยยิ่งชีวาภาษา